สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Instagram นะครับผม เราก็มากันรอบที่เท่าไหร่แล้ววะ 4 หรือ 3 นี่แหละ 4 นี่ใครเนี่ย <laughs> ก็โปรโมชั่นของเซิร์ฟเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย ก็ เป็นปืน DMR นะ โปรนี้เป็นปืน 500 ส่วนใครที่เติม 300 นะครับ ก็จะได้ตัวละครไปด้วยนะ หรือใครที่อยากสั่งทำตัวเนี่ย ก็เติมแค่ 500 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะได้ไป ทั้งโปรโมชั่นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ หรืออาจจะเติมแยกหรือเปล่า ส่วนใครที่งบหนาๆหน่อยนะครับ ก็สามารถเติมตัวละคร 1,500 ได้ ก็จะมีหลายตัวให้เลือกนะครับ มีจำกัดนะ อย่างละ2ตัว ก็ประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นสะสมหรือเปล่า ใช่ปะเพราะเขาบอกแถม ส่วนเติมเงินสะสมของจริงเนี่ย ก็เติม 3,000 บาทนะครับ ก็ได้เป็นเซต 3,000 นะ แล้วก็เป็น VP น่าจะเป็น หน้าชื่อปะ ประมาณนี้ ก็บวกความสามารถดูดไว วิ่งไว ถึก แล้วก็รีเลือดนะครับ ก็โกงอยู่นะ เติม 3,000 แล้วก็ส่วนตัวละครเช่าก็มีเหมือนเดิม เติม 50 บาทได้ 2 วันนะครับ เป็นโกโจ ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวไปยิงกัน มานะครับ มานะครับ
แอด
ก็มาเล่นกัน เมื่อกี้ผมวอร์มไปแล้วนะ
เอา มายิงหน่อย
ตอนนี้ต้องเอาจริงเท่าไหร่
แอดไม่500กูยิงเดี๋ยว
มาดิ
แตกกูได้ โอ้
โอ้กูเก็บไม่ทันเลยวะ ยิงแรงที่หายปืนเหี้ยอะไรไม่รู้
<laughs> นี่มันถึงจังวะ
เยอะเกินเยอะจัดเยอะจริง
เปิ๊บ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 
เยอะจริง
มาเดี๋ยวยิงกู 150กูเฉิดฉาย
เพื่อนช่วยอยู่เมื่อกี้
ไปเจอจัดเลยน้องรักกิแลกไป
อยู่ไหนแล้ววะ
แอดมินกูแตกไอ้พี่
ทีละ
ข้างหลังเพื่อน
แอดมินกูเนื้อแอดมินเต็ม
ไม่เยอะจัดเยอะจริง
ยิงฟรีอยู่
แต่แอดมินคมยิง
ไอ้กูยิง 500แตกก็มึงแตก
ยิงฟรีอยู่ แตก
แอดมินมัน
ตายหนึ่งตายหนึ่งไอ้เหี้ย
โกคู 150 ให้เพื่อนเก็บไปนะครับ
ไอ้ทำไมไม่ทันไอ้เหี้ยเสียดาย
ที่นี่ใครเนี่ยเอาแตก
โอ้แอดมัน
มันเอากูมันเอากูกูมืดตึ๊บมืดตับ
แตก
ยิงกูตายอ่ะแอด แดนมันดิ
ตายไหมช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ตาปาลัมเปตัมเบแตกเทียมอาขอแล้วกันอ้าวเพื่อนยิงแตกนี่หว่า
มีหัวโกคูหาแลกตัวครับ
อ๋อ ผมไม่ได้เลย
หัว150หาแลกตัวครับ
มา อะไรหาแลกตัวนะครับ
เร็วกูจะไม่มีเล่นเลยกูมีหัวสองกูไม่มีตัวเลย
เสียงโคตรเด็กเลย <laughs> น้องเอ้ย สมัยน้องผมยังเล่นแบบ
เฮ้ย
อ๋อที่นี่ใครเนี่ย
เอา
ฟันดีมาเอาดิฟันดีกูเก็บได้ฟันดี ไหนไหน
มาแล้วมาแล้ว
ใครเนี่ย
เฮ้ยผมยิง500แตกได้แล้วไม่รู้
เออเอาดิเก็บปืนอ่ะเก็บปืนได้จุกลงมาเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ บอลที่เจ็บบอลที่เจ็บ
มา โอ้ยถึงกันนั้นเนี่ยคนเนี้ย
วันนี้ชี้โตเข้าร้านเกมปะเนี่ย
โอ้ยถึกอยู่
ไปขึ้น
ไม่มีใครโดดมา
เฮ้ยไอสัตว์ไม่ได้เจอชี้โตนานขอทีได้ปะ
ฮะ โดดมา
โอ้เดี๋ยวจัดเยอะจริงไอ้เหี้ย
ชี้โตกำกับเลย
ผมต้องเข้าไปหาเพื่อนวะ เดี๋ยวขอไปหาเพื่อนก่อนครับ
ไม่เลยครับไอที่รัก
แต่
เอาเชี่ยมึงร้องเพลงเองตายซะแล้ว
150 ก็มีค่านะครับ มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ยเอา
เจ็บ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 
สวยสวย เอ้า
มึงเจ็บหรือเขาเจ็บ
เพื่อนระวัง
กูเจ็บ
โคตรแรง
โอ้ย แรงดิ DMR เลยนะ
กูมีปืน500 เนี่ยกูมีแต่150เนี่ย
สวยเพื่อน แตกทุกแมส
แล้วกูรอรูทแค่ปืนอ่ะไอสัตว์ หัวตัวมีเยอะละ ตัวขอโทษพี่
พวกแม่งยิงแรงจังวะ
โอ้โห ไม่แล้วอะไรเนี่ยแล้วอะไรเนี่ย
มันแถบมาฝั่งนี้ว่ะ
โอ้โห
ได้แต่งตัวสวยจังครับ150กูจะหมดว่ะ
เพื่อนยิงกันนะครับ ไม่ไหวละกับกูหน่อยมา
ไหนไอ้คิวโตไม่มาบู๊เลยวะ
แล้วมันป๊อต
มันกาก
แตก
ป๊อตจริงมันป๊อตจริงไอ้นั่นน่ะ
ขออนุญาตเก็บ โอ้มันปืน150มันยังไหวกับกูเลยเนี่ย
ตอแหล
อ้าวเพื่อนตาย ใช่เหรอวะ ผมไม่รู้ใช่เพื่อนหรือเปล่าอ่ะ
เจ็บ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 
เพื่อนน่าจะอยู่ฝั่งนู้น
กูเจ็บ
เจ็บแล้วเพื่อน
แต่ไม่เหลือเต็มอ่ะ
ละกูละ
วัดเลยวัดเลย มา โอ้โหชุดเดียว
เหี้ยโคตรแรงเอ้ยทำไมไม่ทักตายเหี้ยปวดหัวละ
<laughs> นี่ชุดเดียวโอ้โหอะไรอ่ะแม่ง
หวยพลาดจัดเลย
ผมโคตรกาก
เดี๋ยวได้500ว่ะแจ้
นะ ต้องเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหโดนชุดเดียวเลยร้องเลยกูอะร้องเป็นหมาเลยอะ แต่นี่มันชุดเดียวนะครับตัวละครก็ช่วยอยู่อะ
เล่นตัวกากกูจะไม่ว่า
ดูได้เลย
แต่ก็ชุดเดียวเท่านั้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อะไรเลย
อันนี้กี่อยู่ข้างหลัง เราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนผมเล่นแบบไล่สุดเลยแล้วกัน โอเคไล่สุดก็เฮียแล้ว
โห
มันชุดเดียวอ่ะเล่นไงดีวะ เฮ้ยมืดกูแตกยัง โคตรคมไอ้เหี้ยผมจัด ผมสั่นมากอะ ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนก่อน เอายิงกันเองไหมอะ
ไม่ได้เลย
เมื่อกี้ผมไม่หมดตัวละ50อ่ะ
ตายแน่ไอ้คานิกิ
แต่ได้500 ว่ะพี่ได้500
ยังไม่โดนเลยเพื่อน
ตายกูตายกู
มาดิ นี่เพื่อน นี่มันเพื่อน นี่มันเพื่อน
เพื่อนกูไม่ดับขยับแจ็คเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยชิ้นนี้โคตรคม
โคตรกากเลยพี่
โอ้ยคมมากคมมาก
ที่เรามีแค่5 คนเองเหรอมีอีกว่า ตีหน่อยดิตีหน่อยแอดมินตีหน่อย
เพื่อนโดนไม่ช่วยเลยอ่ะ
ตีให้หมดเลย
มา
โอ้ยคมไหมเนี่ย
500กูเฉิดฉายแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอ
โชว์ศักยภาพหน่อยเพื่อนโชว์ศักยภาพหน่อย
เอ้า
มาดิ
มีเยอะเกิน
ใครไม่รู้ยิงไปก่อน
มี500แล้วอ่ะ
เพื่อนเราอยู่ไหนวะเพื่อนเราโคตรคมคนเนี้ย
ใช่
มาเอาปืน500มาเล่นละ
ไป
โอ้โหชินิกาโคตรทึก
โอ้โหลากู้ไอ้เหี้ย ภาพขาวภาพขาว
เรียบร้อยเพื่อนกูแตก มาดิ
เฮ้ย
เสือก
ว่าน้องชายจริงเลย
โอ้ยเหี้ยภาพเทาภาพ
ไม่ให้
มาดิ
เทาภาพกูเทา
พ่อกูเทา หายไปแล้ว โอ้คันนี้สองตัวว่ะคันนี้กี่โหดมากคนนี้
ภาพกูเทาเลยเมื่อกี้ทำไมไม่ค้างยิงกูอ่ะ
เอ้าโทโบไม่ใช่เอ้ยเพื่อนเรายิงแตก
ภาพกูสวยภาพกูสวยภาพกูสวยความกูดี
เฮ้ย
โดน500กูไอ้พวกกะ
ไอ้ชิ้นนี้ใครเนี่ยเอ้า แตก แล้วเราก็ได้ 150ป่ะ
โอ้ยเหี้ย ให้เก็บ500 ได้ขออะไรได้ปะ
ไอ้กี่พืช
ไอ้เชี่ยไอ้แค่
ไม่ได้ครับ ไม่ให้ครับผมก็ต้องการเล่นเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยอยากเล่นไหวเนาะ
พี่ก็หาเอาพี่
เฮ้ยกูมืด
โอ้ยเหี้ยกูจะแตกกูจะแตก
แตกดีที่
มืดไปมืดไป มืดแต่ไม่จางหาย
มาดิคิริโตะ
มากูได้500แล้วกูเอามาเล่นละกูขอใช้สิทธิ์ฉายนะ
เออ
เก็บได้ครับต้องเล่นครับไอตัวไหนเก็บได้แล้วไม่เล่นพร้อมกันนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวห้องตายเหี้ย
ต้องผม
โคตรคมอ่ะคนเนี้ย
เก็บได้ต้องเล่นนะครับพี่ เดี๋ยวเสียของเดี๋ยวเสียของ เอ้ยมันยิงกูมันยิงกู
อย่าใจเสียอย่าใจเสีย
มันยิงกูมันเอากูมันเอากู
นี่ดิเพื่อนทุกเม็ดเลย
กูจุกกูจุก กูหลบกูหลบ
แตกสวย
ไม่ไหวกูสักตัว จอก
ไปดิ
ภาพมืดภาพกูขาวภาพกูขาว
สวย แตก
ภาพกูขาวภาพกูขาวจ้วภาพกูขาวจ้ว ภาพกูขาวจ้ว
แตก สวย
ทำไมไม่ทักยิงโหดจังวะ ยิงดุดันจัดอะ
มาดิ
500กูแตกไอ้สัส
เอ้าเพื่อนนี่ว่ะ
โง่ไอ้เหี้ยขอแอดไปเลย
<laughs> วิ่งเพื่อน ยังอย่างอ่อนเลยกูอ่ะ
นี่ครับไอ้ควายมี3เซตเดี๋ยวมันยาว
เอ๊ถือว่าได้คืนนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่เด็กกูเตะตีแม่งเลย
ถือว่าได้คืน
เด็กเป็ดที่ปากดี
ไม่ได้ครับ
โอ้ยอย่าด่ากันทุกคน
มันตีนหมดไม่สนลูกใคร
อยากเล่นตัวเส้นว่ะโอ้ยลืมเก็บตัวว่ะช่างมันแล้ว เกียดเดินละ
เขาใครเอาตอนล่องหนมาเล่นเนี่ยแอดแบนปะเนี่ยแอด
เฮ้ย เฮีย อ้าว
แบนปะ
หายไปแล้ว
เล่นกันแล้วเหรอเนี่ยพักศึกกันแล้วเหรอ
ฮัลโหล
ไม่เอา500ไปเลยเดี๋ยวกูไปตอนกูตาย
แอดไม่คิดมีตัวมีคนเล่นตัวล่องหนนะแอด
ไปไปไป อยากเปิดล็อกหัวว่ะ
กูเองนะ เอาใช่เหรอ
อะไรนี่อะไรเนี่ยอยู่ดีมันก็จะขึ้นนะ
แล้วมึงจะเล่นตัวล่องหนหามึงอ่ะ เฮียปืนมึงแรงจังวะ
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ เฮ้ยเอา เมาหลอนเมาหลอนเมากูหลอนเมากูหลอน
เอาปืนต้นตีนใหม่ละ
หลุดธนูดิเอ้
what the fucker
ย
what the fucker
แอดมินเล่นปืนอะไร ทำไมเมาส์เป็นเงี้ย
แต่
เฮ้ย
ให้เพื่อนเก็บไป เอาเก็บก็ได้
แอดเดี๋ยวปืนนั้นมาเล่นดิ
อ๋อไม่ทำอะไรเลย
โอ้เมากูหลอนกูงง
ผมเมาส์ไม่รู้เป็นไร
เฮ้ยพวกมึงเล่นเซตอะไรกันวะ
what the fucker
ไอ้เหี้ยกูอยากตบอาซูนะว่ะ
เมาส์หักไอ้เหี้ยเมาส์หัก
ก็เล่น ฮะอาซึนะอะไร
กูเห็นอาซูนะตั้งแต่ไอ้นี่แล้วมั้งเนี่ยไอ้อ้วนแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยใช่ครับ แต่ผมไม่อ้วนนะ น้ำหนักแค่200 โล อุ้ยปืนอะไรวะ แตก เฮ้ยปืนอะไรอ่ะไม่รู้กูไม่เก็บแล้วไปละเพื่อนหลังเพื่อน
มากูได้ของเล่นละ ไปละจ้า
ไอ้เหี้ยของกูไอ้สัตว์
มึงเก็บได้แล้วกูก็เล่นมึงก็ลองเก็บศพกูดิ
ไอ้เหี้ยนี่ของเพื่อนแม่งทุเรศ
<laughs> ไอ้เหี้ยของเพื่อนนะเนี่ย
เตะเลยเตะเลยเตะเลยปัญญาอ่อน
ไม่ตีแม่งหรอก
นึง
กีฬา
ได้เลยได้เลยได้เลยไอ้มึงหลายรอบแล้วนะไอ้สัตว์นี่
มันอยู่ไหนวะ โอ้ย
ป่วยอ่ะ
อยู่ข้างหลังวะ
เสียงตายมึงอะ
ป่วยอะไรกีฬาป่วย
มึงบ่นอะไรมึงอีละ
ไอ้เหี้ยเด็กเป็ดจัดอะ
ใครวะ
โอ้ยไม่ตายเพราะว่ายิง
กูเนี่ยใครอะ
แวนไหนวะ
ไม่โดน
ไม่ว่าลืมแล้ว
ที่ไหนวะ
ใครวะ
แม่งมั้ง
โอ้ย ด่ากันแรงจัด
แม่กูคือเก็บไปแล้วเฮ้ยขอโทษครับ
ไม่แล้วอยู่ไหนวะเนี่ย
โหยัดไปเรื่อยเนี่ยเสียงยังไม่แตกหน่อเลย
หาไม่เจอเลย
อ้าวมึง
เสียงไม่แตกหน่อควยจะแตกหน่อปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เสียงกูไม่แตกอ่ะ กูต่อยหน้ามึงได้ปะกูต่อยหน้ามึงได้ปะ
ที่ไหนวะ
<laughs> เสียงยังไม่แตกหน่อควยแตกหน่อปะเนี่ย
แต่เก็บเพื่อนผมให้
ไอ้เหี้ยใครแม่งเอาล่องหนยิงกูเกือบร่วงสัตว์
หาเลยกูขอบ้างแล้วกันนะ เอ้า
เก็บทำไมครับ
วิกฤตแม่งรวบ หนีกันหนีกันหนีกัน
มันไม่นัวเลยวะไอ้เหี้ย
เคยมีใครเอาไอ้500ขึ้นบ้างกูไม่ได้เอาขึ้นด้วย
โอ้โคตรคมอ่ะ
อย่าเลยเพื่อน
สวยเพื่อน
มีธนู PVP อ่ะ
เออมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ยังค่อยเอา
เพื่อนเอาธนูอะไรมาวะ
ตาย มา
นี่กูแม่งยิ่งอยู่ยิ่งน้อยยิ่งอยู่ยิ่งน้อยไอ้เวน
กูดันสุด มาดิ
สวยเพื่อน
ไม่สามัคคีกันเลยวะ
เอาสุดเอาสุด
กูรอรูทอ่ะ
มึงใครเนี่ยมึง
มาดิ
โอ้โนเนีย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 
ใครเพื่อนเนี่ย
มาแล้วแกมเด้อ อยู่ไหนวะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ ไม่ตายเพราะว่ายิงไม่โดนเลย เพื่อนเล่นปืนอะไรวะ
เออมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บเอามัน
ตายมันดูไปเต็มไม่ได้อ่ะ
มันลุมกูยี่ปันดี
ก็จูงดิเด็กเป็ด
กูจะกูจุกอยู่พี่
ไอ้ไม่เอา500ลงบอกผมจะได้ไปด้วย
แอดมินไปไหนแล้ววะ
ภาพ
แตก
แอดมินกูใส่ใจสักหน่อย
เฮ้ยเพื่อน
ทำไมเป็นงี้อ่ะ กตีดิทำไมไปเอาเตี้ย
มาเด้ ที่ใครไม่รู้เนี่ยโคตรโหดเลยคนนี้
ภาพของซีดว่ะ
ตีดิตีดิฝันดี
ถ้ากูได้บวกเขาคงแพ้อะ
มาผมเอาไปไหนหมดละ
ไอ้เหี้ยเล่น500พวกเราไม่มีเพชรน่ะ
ตีมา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 
อะไรเล่น500หรอ
อ๋ออยู่ข้างบนเหรอ
ผมมีอยู่
อะไรอะไร
เฮ้ยเหี้ยเกือบตาย
อ้าว กูเอ้ย
เว้ยอย่าหนีกันนะแอดมินอย่าหนีนะ
เฮ้ยมันบวกกันตรงไหนวะ
โอ้
บ้าอำนาจบ้าอำนาจบ้า
ตกเลย
ช่วยกันนะเว้ย
อำนาจ
มาหนึ่ง
แอดมิน
ไม่บ้าอำนาจ
นี่ใครเนี่ย
กูมาแล้วแอด
มาดิ สวยเพื่อน500แตก
แต่แอดไม่หนี
กูไม่หนีกูเพราะไม่ได้
แตก
เดี๋ยวกูยิงให้ตาย ขอโทษขอโทษครับ
โอเค
เออ อะไรจิ้ว
เพื่อนโดนอยู่เราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพิ่งเก็บนะครับ
เฮ้ยยิงดิ
ยิงไม่อยู่
พี่มันจะยิงพี่มันยิงพี่ค้างอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
พี่อ่ะ
พี่แบนพี่ชายผมนี่จะยิงผมหรือปะ
พี่
พี่โตดันไปแล้วเพื่อนเอาไปไหนละยิงมึงโดดไหมวะ ไป
เฮ้ยมึงตามกูติดชีวิตกูจังวะเฮียนี่ ใครเนี่ย
<laughs> เฮ้ยผมไม่เก็บของนะครับ
เวเนยตามติดชีวิตกู
พี่แวนพี่ชายผม
<laughs> เอาติดชีวิตกู
เอา 500มา มึงบอกมึงน้อง
โทษทีโทษทีได้ดีมาแล้วเว้ย
ไม่ยิง MVP วะเมื่อกี้
มึงเอา500มา
ไหน ไปต่อไปต่อ ล็อกหัวเปิดยังไงวะอยากลองเปิดอ่ะ
มึงรู้ปะกูรุ่นใหญ่
อุ้ย
เฮียเลย
เฮ้ย มึงยุ่งกับกูดิ กู
แตก
สอน
เอออยู่นิ่งๆดิ
เพื่อนยิงได้เพื่อนยิงได้ให้เพื่อนยิงไป
ได้
เออ โอ้ย ภาพขาวภาพขาว
มึงเสือด้วยนะ
ภาพขาว
ไม่ขาวว่าเทาเลยแหละ
ภาพขาวเพื่อนภาพขาวจูดิ
มาดิอ้าวไปไหนแล้ววะ
ว้า
มันคือปืนอะไรวะของมัน
มันตามติดชีวิตกู โง่อะเหี้ยโง่
มาดิ
โอ้โหดูดิน่ากลัวจะหนังไปแล้ว
ลองเพื่อน
เยอะเกินน่ะ ควักแม่งหมดอ่ะคุยเชี่ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยมีแต่ตัวมีแบบ
เออ
มันตายแล้ว
หมุนติดอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว ก็มาบอกกับแอดมินสุดหล่อ ไป เอ้าคนละข้างอีก ไป 3,000 เอ้า ได้ง่ายจังอ่ะ What the fuck ขออนุญาต แคปรูป ไม่ให้คืนด้วยนะครับแอดมิน ขออนุญาตเก็บ อ้าวแอดมินต่อไหม ไม่ข้างในไหมแอดมิน ข้างในเปล่า ต้องไอ้เด้ เหมือนแอดมินเอามาแจกกูไงไม่รู้
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เฮ้ย คมไหมเนี่ย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เฮ้ยคมไหมเนี่ย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มา
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เล่นมันรถไปเนี่ย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
โอ้โห ทำไมมันช่าง <laughs> โทษโทษโทษ เฮ้ยเล่น500ดีกว่าแอดมิน 3,000 มันหนักไปผมรู้ มา500 500ดีกว่า500ดีกว่า 3,000แอดมินสู้ไม่ไหวหรอก มา500ดีกว่าอ่ะอ๋อ150ได้ แอดมินอยากเจอก็ตอนสุดท้ายแล้วกันทุกคนเอาเป็นแนวเซิร์ฟแล้วกันเนาะ มา
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ก็วันนี้นะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับก็จะเป็นคลิปแรกต่อไปนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ